ฮะคุณพ่อป่วย
ใช่ค่ะ
เย้
ฉลอง เย้
น้องดาววีคิดสมาย
บีมคุณเดียวทำอะไรกัน
ก็ฉลองที่คุณออมสั่งซื้อออเดอร์ล็อตใหญ่ของเราไงคะ
ใช่ครับ นี่ถ้า5 เดือนที่แล้วคุณออมไม่ช่วยบริษัทผมกับบริษัทคุณจุ๋มพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยครับ
เฮ้ยแล้วก็เข้ามาซะผิดจังหวะเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีกาลเทศะนะคะ
ผิดจังหวะยังไงคะคุณแม่
ก็แม่กำลังคุยเรื่องของคุณพ่อคุณออมที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อ5 เดือนก่อนนะสิ
ขอโทษค่ะคุณออม
ขอโทษครับคุณออม
ไม่เป็นไรค่ะ งั้น ออมขอตัวไปรับคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ
ได้ค่ะคุณออมคะถ้าคุณท่านมางานเลี้ยงฉลองของบริษัทดิฉันไหวก็เรียนเชิญนะคะทางเราจะแจกเป็นบัตรเชิญซุปเปอร์ VVIP เลยค่ะมีใบเดียวด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ ยังไงออมจะแจ้งอีกทีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ออมจะส่งตัวแทนมาค่ะ
ได้ค่ะคุณออม
แต่ถ้าพวกคนรับใช้ ไม่ต้องมาก็ได้นะคะ เพราะเศษอาหารพวกเราจะเอาไปให้หมาแมวที่วัดค่ะ
บีมไม่เอาหน้า
งั้นเดี๋ยวออมขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม เชิญค่ะ
อ้าวคุณออมสวัสดีครับคุณลูกหมูสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับคุณออมแล้วคุณออมล่ะครับ
ฉันสบายดี
แล้วคุณท่านล่ะครับอาการเป็นไงบ้าง
หายดีแล้วล่ะ วันนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ก็ดีเลยสิครับคุณออม
ขอบคุณอีกครั้งนะ ถ้าวันนั้นนายไม่พาคุณพ่อฉันไปส่งโรงพยาบาล คุณพ่อฉันก็คงไม่รอด
ไม่เป็นไรครับ
เออ นิสัยดีแบบนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ จริงๆแล้วผมเป็นลูกเขยของคุณจุ๋ม
เป็นลูกเขยคุณจุ๋มเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมนายมาเป็นคนส่งของได้ล่ะ
เขาไม่ชอบที่ผมเป็นคนจน แต่ด้วยตอนนั้นบริษัทไม่มีเงินจ้างพนักงาน เขาก็เลยยอมให้ผมคบกับบีมครับ
เอ๊ะนี่เจ้าลูกเขยตัวดีมันยังไม่มาอีกเหรอ
นั่นสิคะคุณแม่ ไม่รู้ไปอู้อยู่ไหน
นั่นไง พอพูดถึงก็โผล่มาเลย
พี่มิวเอาบัตรเชิญซุปเปอร์ VVIP ที่โต๊ะทำงานบีมไปส่งให้คุณออมหน่อย
อ๋อ ได้
เออ ไอ้มิว
บีม เมื่อกี้บีมเรียกพี่ว่าอะไรนะ
อ๋อ เมื่อกี้บีมเรียกว่า ไอ้มิว
บีม ทำไมเรียกพี่อย่างนั้นล่ะ
ทำไมงั้นเหรอ ก็หลังจากที่ส่งของให้คุณออมเสร็จ แกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
หมายความว่าไงอะบีม
ก็หมายความว่า ลูกสาวของฉันจะเลิกกับแกยังไงล่ะ
จริงเหรอบีม
จริง เพราะบริษัทฉันกำลังจะรวยจากการขายออเดอร์ล็อตใหญ่ให้กับคุณออม ฉันจึงต้องหาคนที่คู่ควรกับฉัน ซึ่งมันไม่ใช่แก
ขอบใจนะหนู ถ้าวันนั้นไม่ได้หนู ฉันก็คงแย่
ไม่เป็นไรครับ
นี่ แล้ววันงานแต่งตัวหล่อๆด้วยนะ คนเขาจะได้รู้ว่านายเป็นลูกเขย ไม่ใช่แค่เด็กส่งของ
เออ ผมคงไม่ได้ไปงานหรอกครับ
เอ้า ทำไมล่ะ
บีมบอกเลิกผมแล้วครับ โดยให้เหตุผลว่าบริษัทเขากำลังจะรวย และผมไม่คู่ควรที่จะเป็นแฟนของเขาครับ
เลวมาก ทั้งที่บริษัทอยู่ได้เพราะคุณช่วยเหลือคุณท่าน คุณท่านก็เลยตอบแทนบุญคุณ โดยการสั่งซื้อสินค้าของบริษัท พอได้ดีแล้ว ก็ถีบหัวส่งคนที่เคยช่วยเหลือบริษัทเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร งั้นคุณช่วยเป็นตัวแทนของบริษัทออม ไปงานเลี้ยงในคืนพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่า
เชิญค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
เชิญได้เลยครับ
เออ ขอโทษนะคะ คุณเป็นใครคะ เรามีบัตรเชิญหรือเปล่า
มีครับ
บัตรเชิญซุปเปอร์ VIP
ใช่ครับ และในฐานะตัวแทนของบริษัท LFT ผม ขอประกาศว่า
ต้องเพิ่มออเดอร์แน่ๆเลยบีม
นั่นสิคะคุณแม่
ผม ขอยกเลิกการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมด กับบริษัทของพวกคุณ
ฮะ ยกเลิกการสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ
คุณหนู ทำไมล่ะคะคุณหนู
ก็เพราะว่าพวกคุณ เนรคุณกับผู้มีพระคุณนะสิ
มิว
หมายความว่าไงครับเนี่ย
ก็หมายความว่าเมื่อ5 เดือนที่แล้ว คุณมิวได้ช่วยคุณท่านจากอุบัติเหตุไว้ คุณออมก็เลยช่วยสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทพวกคุณ
มิวแม่ขอโทษนะลูกนะ
ใช่พี่มิวอย่าโกรธบีมเลยนะบีมแค่ล้อเล่นนะนะนะ
สายไปแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้คุณมิวเป็นผู้บริหารบริษัทฉันแล้ว พวกคุณก็โชคดีแล้วกันนะคะ
ฮะ ผู้บริหาร
กลับกันเถอะค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
มิวเดี๋ยวก่อนลูก
พี่มิวพี่มิวกลับมาก่อน
ออเดอร์ผมนะครับทำไมล่ะครับเนี่ย
ทำยังไงดีคะ
จำไว้นะคะ อย่าหลอกใช้คนอื่น เพราะหวังผลประโยชน์ของตัวเอง และอย่าหักหลังคนที่คอยช่วยเหลือ เพียงเพราะเราได้ดีแล้วนะคะ
เอาไปแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ต้องมาขอเพิ่มด้วย ถ้ายังหางานทำไม่ได้ พี่มิวก็ไปเลือกทางของพี่มิวเองเถอะ
บีมบอกเลิกพี่เหรอ ทำไมล่ะบีม
คนฉลาดที่ไหนเขาจะเอาคนที่มีแต่ตัวมาเป็นแฟนล่ะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน แล้วบิมก็ไม่โง่เอาคนที่ไม่มีเงินมาเป็นแฟนหรอกนะ มันไม่มีอนาคต พี่มิวเสร็จหรือยัง
ครับ เสร็จแล้วครับ
นี่จ้ะลูก
ขอบคุณครับคุณแม่
เออพี่มิวเย็นนี้ไปกินข้าวข้างนอกกันดีไหมแม่จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวด้วย
นั่นน่ะสิลูกแม่จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ได้สิครับ ผมตามใจบีมอยู่แล้ว
โหยน่ารักจริงๆลูกเขยแม่เนี่ย
ครับหัวหน้า ฮะ อะไรนะครับ จริงเหรอครับ ครับ ได้ครับ
มีเรื่องอะไรอ่ะพี่มิว
หัวหน้าพี่บอกว่า บริษัทปิดตัวกระทันหัน พนักงานโดนลอยแพทั้งบริษัทเลย
แบบนี้แกก็ตกงานนะสิแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะค่านู่นค่านี่ในบ้านเต็มไปหมดโอ้ย
แม่ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก แค่ตกงานเอง เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้ จริงไหมพี่มิว
คุณยังไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ
ครับ บริษัทที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่บีมจำลูกเพื่อนแม่ที่เจอกันวันก่อนได้ไหม
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ก็เขาได้แฟนเป็นเจ้าของบริษัทนะสิทั้งหล่อทั้งรวยคิดคิดแล้วอิจฉาเขาเนาะทำไมแกไม่หาแฟนรวยๆแบบนี้กับเขาบ้าง
แม่ไม่เอาน่ะอย่าพูดแบบนี้สิ
ทำไมแล้วฉันพูดผิดตรงไหน
เดี๋ยวพี่มิวเขาก็หางานใหม่ได้แหละ อ้าวพี่มิวเป็นไงบ้างได้งานไหม
ไม่มีบริษัทไหนรับพี่เข้าทำงานเลย
ไม่ดีเรื่อง
ไม่เป็นไรพี่มิววันหลังค่อยไปหาใหม่ก็ได้ มามากินข้าวกันแม่รอนานแล้ว
อืม
บีมวันนี้ยังไม่ได้กินไข่เลยเอาไข่ไปกินสิลูก
ขอบคุณค่ะ บีมอิ่มแล้วค่ะแม่บีมขอตัวนะคะ
เออแม่ก็อิ่มแล้วเหมือนกัน เออมิว ไหนๆฉันก็ทำกับข้าวให้แกกินแล้วแกก็เก็บจานพวกนี้ไปล้างด้วยแล้วกันนะ
ครับคุณแม่
ไปกันเถอะลูก
ค่ะ
เฮ้ย ทำไมตอนเราล้ม ถึงไม่มีใครช่วยเราเลย
แม่ เอาบัตรบีมไปรูดอะไรเยอะแยะ บีมเห็นนะ ข้อความขึ้นไป10เลย
เออคือ
ช่วงนี้ใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยสิ พี่มิวยิ่งตกงานอยู่ หนูก็ทำงานอยู่คนเดียว หนูหาเงินไม่ทันแม่ใช้หรอกนะ
โอ้ยถ้ามิ้วมันเป็นภาระขนาดนั้นทำไมแกไม่เลิกกับมันแล้วหาแฟนใหม่รวยๆซะเลยล่ะพวกเราจะได้ไม่ต้องลำบากกันแบบนี้
เอาไปแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ต้องมาขอเพิ่มด้วย ถ้ายังหางานทำไม่ได้ พี่มิวก็ไปเลือกทางของพี่มิวเองเถอะ
บีม พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ พี่ไม่เข้าใจ
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละ โตแล้วนะ กินข้าวไม่ได้กินยา
นี่ บีมบอกเลิกพี่เหรอ ทำไมล่ะบีม
โอ้ย พี่ไม่เข้าใจหรือไง คนฉลาดที่ไหนเขาจะเอาคนที่มีแต่ตัวมาเป็นแฟนล่ะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน แล้วบีมก็ไม่โง่เอาคนที่ไม่มีเงินมาเป็นแฟนหรอกนะ มันไม่มีอนาคต
บีมแต่ว่า บีม 2 อย่าง50 บาทครับ ขอบคุณครับไปมาอุดหนุนใหม่นะครับ ข้าวแกงครับข้าวแกงอร่อยอร่อยร้อนๆเลยครับ ข้าวแกงครับ
เอ้าเพิ่งเปิดเหรอครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
ผมเปิดมาได้เกือบเดือนแล้วครับ ทานอะไรดีครับคุณลูกค้า
แล้วมีอะไรอร่อยบ้างครับเนี่ย
อร่อยทุกอย่างเลยครับคุณลูกค้า
ถ้าอย่างนั้น ผมเอาแกงเขียวหวานแล้วกันแล้วก็ไข่ดาว
ได้ครับ ครับผมเดี๋ยวนั่งรอก่อนได้เลยครับ
ครับ
ข้าวแกงอร่อยอร่อยได้แล้วครับ
อืมหอมมากเลยครับพ่อค้า
ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
ครับ
ข้าวแกงครับข้าวแกงร้อนๆอร่อยอร่อยเลยครับ
อืม อร่อยมากเลยครับ
อร่อยก็มาอุดหนุนบ่อยๆนะครับ
ได้เลยครับ
พี่มิว
บีม
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะพี่มิว
ร้านนี้เป็นร้านของมิวใช่ไหมลูก
ใช่ครับนี่เป็นร้านของผมเอง ตั้งแต่ที่ผมเลิกกับบีม ผมก็ได้เงินชดเชยจากบริษัทเก่า ก็เลยมาเปิดร้านนี้แหละครับ
พี่มิว บิวกับแม่ขอโทษนะที่เคยว่าพี่มิวอ่ะ พี่มิวตอนนี้บีมตกงานบ้านก็กำลังจะถูกยึด บีมเลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากพี่มิวน่ะ นะพี่มิวนะช่วยบีมหน่อยอย่างน้อย เราก็เคยเป็นคนรักกันนะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะ
ใช่ลูก แม่ผิดไปแล้วจริงๆที่เคยพูดจาไม่ดีกับมิวให้โอกาสพวกเรานะ
นะคะพี่มิว
ถ้าบีมกับแม่ไม่มีเงิน จะมากินข้าวร้านผมฟรีก็ได้นะครับผมไม่ว่า แต่ถ้า ให้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม ผมคงทำให้ไม่ได้หรอกครับ
มิว
พี่มิว
บีมกับแม่ กลับไปเถอะ เรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว
พี่มิว พี่มิว พี่มิวกลับมาก่อน พี่มิว
บีมแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะลูกแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่
โอ๊ย